เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bong Channel ครับ ข่าวดี ชาวโลกมีโอกาสรอดพ้นจากเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วครับ ขอบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงแนวคิดส่วนตัวของนาย Kong Bong Channel ที่เพียงแต่อยากนำเสนอเพื่อมันอาจจะไปจุดประกายไปต่อยอดให้ท่านผู้ที่กำลังคิดค้น จึงใคร่ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการฟังการชมด้วยนะขอรับท่าน ตายกันเป็นเบื่อตายกันทุกวันทุกวันตายกันทั่วโลกยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ด่วนครับชาวโลกมีโอกาสรอดพ้นจากไวรัสโควิด สิบเก้า แน่นอนครับโควิด สิบเก้า จบแล้วจบเลย ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคิดแบบโง่ๆทำแบบง่ายๆสไตล์คนฉลาดน้อยคิดแบบชาวบ้านชาวบ้านตาดำๆนี่แหละครับ ปัจจุบันเชื้อไวรัสโควิดคือตัวปัญหาฆ่าคนไม่เลือกหน้าไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกเชื้อสายเผ่าพันธุ์ระบาดกันแพร่หลายขยายกันทั่วโลกครับทั้งประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศที่กำลังพัฒนาไปจนถึงประเทศที่ด้อยพัฒนาครับ คนทั่วโลกนี่ตายกันเป็นแสนเป็นล้านครับตายกันเป็นเบื่อ ตายกันเป็นว่าเล่นทุกวันทุกวันแถมยังมีแนวโน้มว่าจะตายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกล่ะครับ สถานการณ์เป็นที่แตกตื่นของคนทุกชาตินะครับ ยิ่งกว่าสงครามโลก สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมันเกิดจากความไม่เข้าใจความที่คิดกันคนละมุมคนละแบบของแต่ละประเทศเป็นประเทศแยกกลุ่มกันนั่นคือสงครามระหว่างประเทศแต่มันมีระดับใหญ่ถึงระดับโลก แต่ตอนนี้มันคือสงครามโลกจริงๆครับเป็นสงครามที่ชาวโลกทั้งโลกนี่กำลังต่อสู้กับไวรัสครับท่านผู้ฟัง คนทั่วโลกวิตกกันมากครับทุกทวีปทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยต่างก็พยายามค้นคว้าหาทางแก้ไขค้นคว้าหาทางสร้างวัคซีนออกมาเพื่อต่อต้านเพื่อต่อสู้เพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับค้นคว้ากันจ้าละหวั่นพันละเกเลยแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี่จะเบาบางลงหรือจะอ่อนแรงลง อย่างมากก็แค่ป้องกันได้บ้างไม่ได้บ้าง อืม แต่ที่แปลกก็คือแทนที่เชื้อโควิดจะค่อยๆหายไป หายไปเพราะเราป้องกันแล้ว มันกลับเริ่มมีเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นกลายพันธุ์ขึ้นมากมายเพิ่มขึ้นหลากหลายสายพันธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดลต้าของอินเดีย สายพันธุ์อัลฟาของอังกฤษ สายพันธุ์เบต้าของแอฟริกาใต้แล้วก็ยังมีสายพันธุ์อื่นที่มันจะเพิ่มขึ้นแหละครับ และคาดว่ามันคงจะป้องกันลำบากครับจนชาวโลกนี่ไม่รู้จะรอดพ้นวิกฤตร้ายแรงนี้ได้ยังไง แต่ที่แน่ๆก็แน่ใจเลยว่าไม่ค่อยแล้วก็ไม่เคยจะได้ยินข่าวจากพวกแหล่งข่าวใดๆนักว่า ไวรัสโควิด สิบเก้า นี้มันมีที่มามันมามันเกิดขึ้นมาทำลายชีวิตของพวกเราได้อย่างไร แล้วก็มันชอบอยู่ในสถานภาพหรือสถานที่แบบไหนสิ่งแวดล้อมแบบใดขยายพันธุ์ได้ยังไงซึ่งถ้าชาวบ้านประชาชนคนทั่วๆไปอย่างพวกเราเราท่านๆได้ทราบได้รู้ มันก็จะง่ายกับการคอยระมัดระวัง แล้วก็ช่วยกันกำจัดสิ่งที่มันจะเป็นพาหะที่ก่อเกิดที่กำเนิดของไวรัสเหมือนกับการกำจัดแหล่งน้ำสกปรกที่เขากำจัดเพื่อไม่ให้มันเกิดยุงร้ายนั่นนะครับคล้ายๆกัน แต่ทุกวันนี้ก็มีแต่ข่าวว่ามันเกิดสายพันธุ์โควิด สิบเก้า พันธุ์ใหม่ๆขึ้นเพิ่มเติมอีก แล้วก็มีแต่ข่าวให้ประชาชนชาวบ้านตาดำๆอย่างเราๆท่านๆคอยระมัดระวังตัว ใส่หน้ากากใส่แมส แยกตัวป้องกันรักษาระยะห่างทางสังคมแถมยังมีการน็อกดงน็อกดาวน์จนชาวบ้านจะไม่มีกินกันแล้วซึ่งนี่ก็คือการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุทั้งนั้นนะ คิดว่าทุกคนก็คงเคยได้ยินได้ผ่านคำว่าเหตุผล ไม่มีเหตุก็จะไม่มีผล ผลพวงต่างๆย่อมมีที่มาจากเหตุทั้งสิ้นครับ แม้แต่คำสอนขององค์โพธิญาณพระพุทธเจ้าท่านก็ยังทรงมีไว้สอนไว้ ฉะนั้นเราก็ลองมาคิดกันแบบง่ายๆคิดแบบโง่ๆแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย ว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญผู้ฉลาดผู้เจริญแล้วทั้งหลายทั่วโลก จึงไม่ลองแบ่งหน้าที่กันทำ คือแยกกันหาแยกกันทำ ฝ่ายหนึ่งก็หาทางสร้างวัคซีนเพื่อหยุดยั้งสกัดกั้นไวรัส ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ให้ช่วยกันค้นหาต้นตอที่มาของไวรัสตัวร้ายตัวนี้แหละครับ เป็นต้นว่ายกตัวอย่างนะครับเป็นต้นว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ไวรัสตัวเนี้ย มันเริ่มต้นที่ประเทศที่เจริญแล้ว ประเทศที่กำลังมีการค้นคว้ามีการพัฒนามีการวิจัยทดลองเรื่องต่างๆเพื่อผลประโยชน์ของมนุษยชาติเพื่อให้รอดพ้นจากโรคร้ายต่างๆไม่ว่าเป็นมะเร็งมะเร็งหรือโรคอะไรก็แล้วแต่เขาค้นคว้ากัน และการทดลองนั้นการค้นคว้านั้นไม่ใช่ว่ามันจะทำครั้งเดียวครั้งแรกก็สำเร็จ มันอาจจะทดลองแล้วทดลองอีก ค้นคว้าแล้วผสมส่วนนั้นผสมส่วนนี้อีกเป็นสิบสิบครั้งกว่าจะพบความสำเร็จได้ และส่วนครั้งก่อนๆล่ะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ครั้งก่อนๆที่ทดลองแล้วไม่สำเร็จนั้นพวกเขาทำการกำจัดถูกวิธีหรือเปล่า กำจัดได้เด็ดขาดขนาดไหน ซึ่งก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีไวรัสบางตัวอาจจะมีส่วนประกอบมีมวลสารบางตัวที่มันไม่ตายสนิท มันเกิดไปผสมผสานไปออสโมซิสกับสสารอะไรบางอย่างจนก่อให้เกิดเชื้อไวรัสชนิดใหม่อาทิเช่นไวรัสโคโรนา หรือโควิดเนี่ยก็เป็นได้ ซึ่งถ้าหากว่า ศึกษาหามูลเหตุที่มาของการก่อเกิดไวรัสได้เราก็จะได้มีการกำจัดจัดการได้ถูกวิธี เมื่อกำจัดจัดการต่อต้นต่อสาเหตุที่ทำให้เกิดไวรัสได้ เชื่อแน่ครับว่าไม่นานทางผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็จะบรรลุความสำเร็จ กำจัดภัยร้ายการระบาดของไวรัสได้ไม่มีการกระจายระบาดไปทั่วโลกเหมือนทุกวันนี้นะครับ และข้อสนับสนุนเรื่องนี้ที่พอจะมองเห็นง่ายๆก็เป็นต้นว่าที่ทุกวันนี้ได้มีการกลายพันธุ์มีการเกิดไวรัสโควิดชนิดใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไวรัสโควิด อัลฟาของอังกฤษเบต้าของแอฟริกาใต้ เดลต้าของอินเดียและอื่นๆอีก เป็นไปได้ไหมครับว่าสายพันธุ์ใหม่ๆที่ทยอยทยอยเกิดขึ้นมาเนี่ย มีที่มาจากขยะทดลอง ขยะทดลองที่ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเขาทำการค้นคว้าค้นหาวัคซีนที่จะป้องกันไวรัสโรคร้ายชนิดนี้ มันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ผู้เชี่ยวชาญได้นำเอาเชื้อไวรัส โควิดเนี่ยไปผสมผสานเพื่อค้นคว้าเพื่อวิจัยหาทางแก้ไข เสร็จแล้วเมื่อยังไม่สำเร็จ มันก็เลยกลายเป็นขยะและเขาอาจจะกำจัดขยะทดลองแบบไม่ถูกวิธีหรือว่าไม่รู้วิธี ที่จะทำลายตัวไวรัสร้ายตัวนี้ไม่แน่นะครับว่าไวรัสร้ายตัวนี้ มันอาจจะอยู่ได้มีชีวิตอยู่ได้อย่างสุขโขสโมสรในอากาศทั่วๆไปนอกจากว่าอาจจะเอาไปฝังดินลึกๆมันถึงจะตาย ขยะทดลองพวกนี้ก็จึงได้เกิดการผสมกับสสารอื่นๆในละแวกใกล้เคียงจนแพร่พันธุ์แล้วก็เกิดกลายพันธุ์เป็นไวรัสชนิดอื่นขึ้นมา ดังนั้นจึงคิดว่าถ้าหากเราสามารถค้นหาที่มาต้นตอของการเกิดเชื้อไวรัสนี้ได้ เราก็จะสามารถกำจัดจัดการแก้ไขทำลายแหล่งที่มาของไวรัสได้ ไม่ใช่มีแต่แก้ไขที่ปลายเหตุแบบนี้ ถ้าไม่รู้ที่มาของเชื้อไวรัสต่อให้รักษาไปอีกกี่ปีกี่ปีก็คงจะวุ่นวายอยู่อย่างนี้แหละขอรับ ถ้ารู้ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็กำจัดป้องกันมันที่ต้นตอไวรัสโควิดก็จะสิ้นฤทธิ์ไปเองแหละขอรับ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยละกันขอรับท่าน สวัสดี